ไอ้ปื๊ดจะว่าทรงผมข่อยเริ่มอยากแปลกๆแล้วข่อยเริ่มรู้สึกแปลกๆกับมันแล้วข่อยอยากได้ทรงผมทรงใหม่หาเลยวะ เอ้าบักห่านี่มึง ตัดผมให้กูเหรอ
แม่น
ทรงเพียงอันนี้โอ้ย บ่ได้ถามทรงกันอีกแล้วฮันคือหล่อแท้ว่าบาทนี้คือได้การเลยวะด็อกเตอร์เชี่ยนี่แหละหลังคาที่กูตามหามานานนะมันต้องเป็นแบบนี้มันต้องไพ่บ่แปลกเนี่ยนะบัดนี้นะไพ่ดูปกติขึ้นมาหน่อยเว้ยป้อถือใจแห้งเพื่อนจับมือเลยนะ มึงเบิ่งดู หมอยมึงนะ
เจ้าบักห่านี่ มึงสิตัดหมอยกูดิโอ้โหกูอย่างเซ็งแล้วแม่ง แสกกลางผมโอ้
ทรงเดียวกันไงกับทรงกู
โอ้ยทรงเดียวกันโพด
มึงตัดให้กูก่อนเลยเนาะแสกกลางคือกันแหละครับทรงผมกูทรงเดียวกันหมอยมึงกับผมกูนะ <laughs> เห็นได้มันเร็วนะด็อกเตอร์
แค่นี้มันยังบ่ไหวปานใดดอกหมอ มึงเห็นหอยายอันนั้นนะ
แล้วเป็นสั่ง ยะ
เป็นได กูเล่นไปเอาเสื้อหน้ายายอันนั้นมาใส่เล่นนะหน้าโจแล้วขี่รถไปเดี๋ยวเขาบริคูมือว่าเสื้อในเราเฮียนะ <laughs> กูนึกว่าหน้ากากเดอะแมสซิงเกิลไปได้
ไวอีหลีไวคือเดียกระดอไวพลึกไวพลือเลยสุดยอดเลยหลีตัวดิด็อกเตอร์
ไปได้ปื๊ด
ลักฮอดเสื้อในผู้เฒ่าบักห่าจังนี่เลยมึงนี่โอ้ เบิดคำนะว้าว
เป็นได้ ไว้แล้ววะกูนะโจ
จ้ะ
ส่งให้กูเฮียไปใส่ดิจะว่าดิมึงสิ
เฮ้ยยังมาซุบอยู่หัววะ
อ้าวส่งให้กูขึ้นไปอยู่หัวบักนั้นวะ
โอ้ มีขี้เปียกติดมาพร้อม
เฮ้ยเอาของกูไปแม่งหำกูนาวเลยบัดนี้อยู่ยังไงวะ
เจอกูถอดกางเกงในนี่ไว้จัวเราห่อบริหูมือเพียงเราวะกูนี่มันเร็วแห้งนะว่างๆนี่กูเห็นสั่งเยอะแล้วไปแล่นแข่งกันกับดวงอาทิตย์ความเร็วของแสงนะกูแล่นแข่งเบิ่งแล้วนะแสงแพ้กูเร็วสำใดมึงขึ้นเบิ่งเอาเลยด็อกเตอร์ ผลึกอีหลีกูนี่มันจะเกินฮะนะ
มึงเห็นเหรอรถเก๋งคันนะ
เอ้า บักห่านี่มันขึ้นไปตอนไหนวะ ไวอีหลีวะ
เอ้าเฮ้ยบักโจมึงขึ้นมาตอนไหนนี่
ก็ไวคือกันเนาะเฮ้ยเนาะบ่าวไวเฮ้ย เฮียไปเถอะเพื่อนคนเดียว บักห้าขวบมึงก็ขึ้นมามั่วดินี่เว้ย
มึงนำกูมาอย่างซาชิบหายแล้ว
มึงพากูขึ้นมาดินี่เกือบ
เกือบเป็นโทษ